สวัสดีครับ ที่นี่บริษัทปฐมเกษตรจำกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่หนองงูเหลือม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้วันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2567 นะครับ รวมระยะเวลาที่เราปล่อยจุลินทรีย์จิตอาสาน้ำข้าว ลงไปเพื่อบำบัดน้ำเสียจากฟาร์มสุกรนะครับ รวมแล้ว 9 เดือนเศษๆนะครับ ปริมาตรในการปล่อย มากกว่า 70,000 ลิตรแล้วนะครับ ทุกวันนี้เราก็ยังปล่อยอยู่ทุกวันนะครับ เช้านี้เราเริ่มปล่อย น้ำเซาข้าวลงไปเพื่อบำบัดน้ำเสียนะครับ นี่เป็นถังที่1นะครับ ที่เราเตรียมไว้ นะครับ วันนี้เราปล่อยถังที่5ที่6 2ถังนะครับ ถังที่7ที่8นี่เราก็เตรียมไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ครับ แล้วที่ท่านเห็นหินคุกที่ลงมาใหม่นี้นะครับ เราเตรียมการที่จะขยายเพิ่มอีก15ถัง นะครับ รวมข้างบนนี้นะครับ เราตั้งเป้าว่า30ถังนะครับ ที่จะ เก็บน้ำเซาข้าวนะครับ แล้วเราก็จะปล่อยวันละ2ถังเหมือนเดิมนะครับ เท่ากับว่าเวลาในการระยะเวลาการหมักจุลินทรีย์ก็คือ14วันนะครับ จากเดิมเรามี15ถัง เราปล่อย2ถัง เราหมักแค่7วันนะครับตอนนี้เรามีแผนว่าเราจะขยายเป็นหมัก14วัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาถังมาตั้งเพิ่มอีก15ใบ นะครับ ก็ขอ ต้องขอบคุณ ท่านนายอำเภอจังหวัดนครปฐมนะครับ ท่านดร.กิตวิชัยชัยพรสิริ แล้วก็ลุงออสอย่างมากครับที่ ให้โอกาสแล้วก็ นำสิ่งดีๆมาให้กับบริษัทปฐมเกษตรจำกัดแห่งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ